ไปรับหลานเร็ว
<laughs> เห็นไหมเก่ง เขาไม่ต้องมีใครเขาเดินมาเองเห็นไหม
อุ้ยคนเก่งของอา
แล้วก็วางของก่อนแล้วก็สวัสดีครับ อ้าว ทีเดียวรวบทีเดียวจบ นี่อะไรเนี่ย
ว่ายน้ำหนูว่ายน้ำหรือเปล่าลูกวันนี้ ไม่ได้ว่ายอากาศหนาวใช่ไหม
พูดสิคะห้ามส่ายหน้า หนูต้องพูดนะลูก ไม่ใช่ใบ้นะ
สวัสดีครับอายัง
สวัสดีครับก่อนพูดด้วย
มันเป็นไงเหรอลูกวันนี้ซึมเศร้า
โรคซึมเศร้ากำเริบ
หิวไหมลูก หิวข้าวไหม
มีส่ายหน้ากับพยักหน้าสองอย่าง
สนุกไหมลูก เป็นยังไงลูกวันนี้ไหนบอกอาที่หนูเป็นยังไงคะ
บอกไม่ได้ เป็นใบ้แล้ววันนี้
ไหนเดินมาหาอาหน่อยมา
ใครแกล้งบอกมาเลย
หนูแกล้งเพื่อนหรือไปแกล้งเพื่อนหรือว่าคนอื่นแกล้งลูก เป็นไง ไม่ร่าเริงเลยวันนี้ ไม่สนุกเหรอลูกไปโรงเรียนไม่สนุกเหรอไม่สนุกเป็นยังไงลูก พรุ่งนี้หนูก็ได้หยุดเรียนแล้วนะลูก ไม่ดีใจเหรอ อยากไปโรงเรียนไหม ไม่อยากไป
แสดงว่าโดนแย่งที่แล้วแหละ
เป็นไงลูกนั่งรถตู้มาเมื่อกี้ดีไหม
โดนแย่งซีน
หนูเป็นยังไงไหนบอกอาสิใครทำหนู คุณครูตีเหรอ คุณครูตีหรือเปล่าลูก
ใช่ ดูแลหลานหน่อยนะคะ หลังหูเนี่ย หลังหู
ถูอยู่นะวันนั้นเนาะลูกเนาะ
ไม่
ไปเดี๋ยวอาอาบน้ำป่ะไปอาบน้ำกันลูกป่ะ
ยืนยัน
อาบน้ำกัน
ตกลงว่ามันเป็นยังไงเนี่ยมาดูสิ